ที่นาเฉลียงนี่จะมีเจ้าเดียว คนเพชรบูรณ์นี่มาทานที่นี่เยอะเลยสวัสดีจ้าขาประจำเยอะตือฮวนนะคะ จากเพชรบูรณ์มาก็40 กว่าโลแล้วมั้ง แบบมากินชามนึงข้าวเปล่าถ้วยนึงแล้วก็ซื้อกลับบ้าน เรื่องจริงนะคะเนี่ยเขามา กอบแก้วเป็นเจ้าของร้านกอบแก้วโภชนา <laughs> ยายตอนนี้อายุ 77 เป็นคนชัยนาท พาลูกมาตั้งลูกยังเล็กๆอยู่ก็พามาโอ้โหยายขายมา 45 ปีแล้ว ชอบทำอาหารมาอยู่ที่นี่ก็เริ่มทำเลย ก็ชิมอะชิมด้วยตัวเอง ในร้านยายนี่ไม่เคยซื้อสูตรมาทำนะทุกอย่าง ข้าวหมูกรอบข้าวหมูแดงทำเองหมดลูกบางทียังทำไม่ถูกเลย <laughs> ตือฮวนแปลว่าไส้หมูกระเพาะหมูไส้อ่อนไส้ใหญ่ไส้ตันมีหมดในหมูในตัวหมูเขาถึงเรียกลงคำว่า ตือฮวน รสชาติมันก็กินออกเปรี้ยวหน่อยๆเปรี้ยวผักกาดดองกระเพาะล้างเกลือล้างแล้วก็เก็บเอามันข้างในนี้ออกหมดต้มเตาถ่านเตาถ่านนี้มันหมดเตาแล้วมันก็นุ่มพอดี
ผักกาดดองนี่ก็ดองเองด้วยไหม
บางครั้งก็ดองเองบางครั้งก็ต้องซื้อแต่ซื้อเจ้าประจำที่ไว้ใจได้อะขายกันมา40 ปีเจ้าเดียวเลย
นี้มันหากินยากไหมครับเนี่ย
มันก็ยากนะคะตลาดนี้มันก็มีเจ้าเดียวอะโดยมากเขาจะทำแต่ต้มเลือดหมูกันคนเพชรบูรณ์นี่มาทานที่นี่เยอะเลยบางคนก็สั่ง5 ถุง 7 ถุงอะไรอย่างนี้ หมูกรอบนี่ต้องเอาหมู3 ชั้นมาต้มให้นิ่มก่อนแล้วก็มาทอด อันนี้สุดยอด ต้มแซ่บของป้านะเอาเครื่องต้มอย่างเดียวแล้วไม่เอาใส่ให้เขาอะเราเอาเน้นเนื้ออย่างเดียวเราจะใส่ตอนที่เราเคี่ยวเนื้อ ใครผ่านไปผ่านมานะก็อยากกินตือฮวนให้แวะมาที่ข้างธกส.นาเฉลียงรับรองไม่ผิดหวังเลยอร่อยแน่ค่ะทำเองทุกถ้วยค่ะก็เรื่องจริงนะคะ <laughs>